เราฉีดไปกัน3บริเวณครับเมื่อกี้ข้างขวานะคืออันแรกคือขมับครับเห็นไหม หน้าแก้มกับช่วงแก้มตอบก็ผลลัพธ์อะครับหลังจากผ่านช่วง3เดือนไปใช่ไหมครับมันคงถึง2ปีนะ
โอ้โห
คือเขาเรียกว่าเป็นสารกลุ่มคอลลาเจน biostimulator
งงจริง
คือสารที่เราฉีดไปเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายอะในผิวครับมันสร้างคอลลาเจนขึ้นมา
อืมเอาแล้วมันต่างจากฟิลเลอร์ไง
ซึ่งเป็น ต่างกันเยอะเลยเพราะว่าตัวนี้พอเราสร้างคอลลาเจนใช่ไหมครับสิ่งที่สร้างขึ้นมาคือร่างกายเราสร้างเอง แต่ฟิลเลอร์เนี่ยมันคือสารกลุ่มไฮยาไงสารเติมเต็ม
อ๋อ
ฉีดปุ๊บขึ้นปั๊บใช่ไหม
หมอบอกว่าจะไม่ยังไม่เห็นผลในทันที
คือฉีดไปอะครับช่วงวันแรกๆมันจะบวมน้ำก่อน
อ่า
สัก3-4วันพอน้ำเริ่มหายเนี่ยน่าจะหายบวมแล้วก็กลับไปเหมือนตอนก่อนฉีดแต่ผ่านสักประมาณ2เดือนนะครับหรือว่า2 week ขึ้นไปเนี่ยร่างกายจะมีการสร้างผิวขึ้นใหม่คอลลาเจนขึ้นใหม่
เอ้ยอย่างนี้มันก็ดีดิ
ข้อดีคือมันสามารถสลายได้เองครับแล้วก็ไม่ตกค้างในร่างกาย
ตอนนี้ที่ฉีดไปแล้วเป็นบริเวณไหนบ้าง
คืออันแรกคือขมับครับเห็นไหมแล้วก็หน้าแก้มตรงช่วงนี้กับช่วงแก้มตอบก็จะมีช่วง
อืม
jawline หรือกรอบหน้า3ที่ก็ผลลัพธ์อะครับหลังจากผ่านช่วง3เดือนไปใช่ไหมครับมันคงถึง2ปีนะ
โอ้โห
คือจะค่อยๆไป
เฮ้ย
peak ที่ประมาณ1ปีหลังฉีดไปอะ
โอเค
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
ก็จริงๆพอเราอายุอะครับเข้าเลข3อะคือมันเริ่มแบบมีความไม่
ค่ะ
firm ไม่กระชับละ
ค่ะ
ถ้าเราปล่อยไว้ก็จะเริ่มตกมากขึ้นเริ่มห้อยมากขึ้นตอนแรกผมปัญหาคือตรงเนี้ยขมับมาเริ่มตอบใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงตรงหน้าแก้มแก้มตอบเนี่ยก็เริ่มยุบเริ่มมีปัญหาเรื่อง volume มัน loss ไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
กับช่วง jawline เนี่ยมันยังขาดเรื่องความคมชัดในบางมุมนะเพราะผิวมันเริ่มตกใช่ไหมครับก็เป็นการฉีดให้หน้ามันยกขึ้นแล้วก็ตรงมุมกรอบหน้ามันชัดขึ้นก็คือปีหนึ่งผมจะฉีดประมาณ3ครั้งเนาะแล้วก็ลองดูอีกทีครับตาม
ค่ะ
follow ไปเรื่อยๆ
ใช่ซึ่งแล้วแต่บุคคลด้วยบางคนที่รู้สึกว่าหน้ายังไม่ได้หย่อนคล้อยเลยก็คือสามารถอยู่ได้ที่เขาเคลมไว้คือ2 ปีเลยใช่คุณหมอ
ครับ อือฮึ อืม อือฮึ ใช่ครับ ใช่เนาะแล้วก็ฉีดไปเนี่ย ช่วยให้หน้าเรา firm ขึ้นกับกระชับขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเป็นการสร้างชั้นคอลลาเจนขึ้นมาเองไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างนะครับถ้าใครที่ไม่อยากจะให้หน้ามันดูแบบมี volume มากเกินไปอิ่มเกินไปอย่างการเติมฟิลเลอร์เนี่ย
ค่ะ
มากลุ่ม Sculptra ก็จะเป็น way ที่ใช่กว่าเหมาะกับเรามากกว่าครับ
นะคะใครมีปัญหาก็คืออยากให้เข้ามาปรึกษาได้เลยขอบคุณทั้งหมอโตแล้วก็คุณหมอจูนด้วยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ